มิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุกโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนิโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา
สุขิตาโหตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุญจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล
สัพเพสัตตารักขสัมปติโตมา
วิคัจฉันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป
จะต้องเป็นผู้ได้รับ
ผลของกรรมนั้นนั้นสืบไป หันธรรมยังอุทิศนาทิฐานังคาถาโยพนามาเส
อิมินาปุญญ
ยกัมเมนะ อิมินาอุทิเส อิเมสังสัพพสัตตา เทวมนุสสานังยาวะจีวังจุติจุตังอรหังจุติ สิบนิ้วข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ท่านท้าวเกรียงไกร พระอิศวรนารายณ์เจ้า ท่านท้าวสหัสนัย ตัวข้าตั้งใจทำบุญให้ทาน กรวดน้ำจำจะแผ่ไมตรี อุทิศอธิษฐานแผ่กุศล ไปภาคเบื้องบนทุกชั้นวิมาน ชั้นใต้ลงไปถึงในบาดาล นอกขอบจักรวาลครูอาจารย์ บิดามารดาญาติวงศ์พงษาทั่วครบ แม่โพสพท่านรักษาจบในโลกา ทั้งเทพฉลูกรรมท่านมีฤทธี ธรณีคงคาร้องสั่งบุญค่า ศรัทธาบวงสรวงเทวาทั้งปวงช่วยโมทนา ขอเป็นทิพยานทำบุญให้ทานตั้งใจปรารถนา พระภูมิพระพายพระนาคลือสายทั่วชั้นตุสิตา อากาศบรรพตตอกห้วยเหวผา เจ้าไพรเจ้าป่าเจ้ากรุงพาลี จะขอกรวดน้ำจำจะแผ่ไมตรี พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารนั้นท่านมีฤทธี พระพุธพฤหัสบดีพระศุกร์เสาร์ลี ทั้งเจ็ดองค์นี้รักษาแดนไกล พระราหูพระเกศท่านผู้วิเศษกรวดน้ำส่งไป พระยายมท้าวเวสสุวรรณ พระการเจ้าบัญชีใหญ่ กรวดน้ำแผ่ไปทั่วทุกเทวา ขอน้ำใจข้าให้ใสบริสุทธิ์ ในพระพุทธศาสนา บำเพ็ญบุญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ศัตรูหมู่มารแผ่ไปตราบกาล ขอเป็นมิตรพิสมัย อย่าผูกเวรกรรมคุ้นโทษโพยภัย ภายนอกภายในขอให้แห่งฉัน ถ้าแม้นมีชีวิตอยู่ ขอให้ร่วมรู้ ก่อสร้างโพธิญาณ ขอให้ทันองค์พระศรีอาน นิพพานะปัจจโยโห ตุ วันทามิพันเต
เจ
เจติยังสัพพังสัพพัทธะฐาเนสุปฏิ
ทิตัง
ทิตังสา ลีริกธาตุมหาโพธิ พุทธ รูปังสักการังสัทธากายสาวจสามนัสสาเจวะวันทาเม เต ตถาคเต สยเน อาสเน ฐาเนขมเน จาปิสัพพทา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เสสังมังคลายาจามะ ข้าพเจ้าขอสวดหรืออันเป็นมงคลนี้ด้วยเทอญ
สาธุอนุโมทามิ
นี่ก็จบกิจกรรมการทำบุญในวันพระนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ และขอให้ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ร่วมฟังการสวดมนต์นี้จงได้รับ บุญรับกุศล ขอให้มีความสุขกายสุขใจทุกท่านทุกคนด้วยบุญกุศลที่ทำในวันพระนี้ด้วยเทอญ
สาธุ